ราศีมังกร ดวงการงานการเงินโชคลาภความรักจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหน มาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีมังกร ในเดือนสิงหาคมปี 2566 ราศีมังกรคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ คำพยากรณ์นี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีมังกรเท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ช่วงนี้ดาวเสาร์ดาวประจำตัวของคุณนะคะ ก็ยังโคจรถอยหลังอยู่ไปจนถึงประมาณเดือนตุลาคม ดังนั้นนะคะในช่วง 2-3 เดือนนี้ อะไรหลายๆอย่างนะคะในชีวิตมันอาจจะยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทาง อะไรที่คุณทำมันอยู่นะคะ มันอาจจะไม่ได้ตามที่คุณต้องการมากนัก ทุกๆอย่างที่คุณทำมันจะค่อนข้างเป็นไปด้วยความล่าช้า ยังไงก็ขอให้อดทนรอนะคะ แล้วก็ต้องใจเย็นเข้าไว้ โดยเฉพาะนะคะช่วงก่อนวันที่ 18 สิงหาคมนะคะ ดาวอังคารก็ยังโคจรเล็งกับดาวเสาร์ดาวประจำตัวของคุณ อังคารกับเสาร์นะคะเป็นดาวคู่ศัตรูก็อาจจะมีเหตุให้เกิดความขัดแย้งกับคนรู้จักก็ได้ แล้วก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะรู้สึกเบื่อในงานที่ทำแต่ว่าพอในช่วงปลายเดือนไปนะคะ ก็จะกลับมาอยู่ในจุดที่ดีขึ้น ส่วนดาวพระเกตุที่ยังโคจรอยู่ในราศีกรกฎนะคะ ดาวพระเกตุเป็นดาวบุญดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ยังไงก็ยังเกื้อหนุนให้ชาวราศีมังกรทำให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัย คุณจะมีบางสิ่งบางอย่างนะคะนำพาให้คุณพ้นจากสถานการณ์ร้ายๆไปได้ ในวันที่ 18 สิงหาคม ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนมรณะจะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ย้ายมาทับลัคนาราศีเกิดของคุณ พอดาวมรณะนะคะย้ายออกจากภพเรือนคู่ครองก็จะส่งผลดีของคุณนะคะในเรื่องของความรัก ทั้งกับคนรักหุ้นส่วนแล้วก็คนใกล้ชิดของคุณก็จะกลับมาดีขึ้น คนที่อยู่ห่างไกลกันก็จะได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น แต่ก็ยังมีข้อเสียนะคะ ก็คือดาวอาทิตย์จะโคจรอยู่ในภพมรณะกับดวงชะตา แล้วก็จะเล็งไปที่ดาวเสาร์ด้วย ชาวราศีมังกรคุณอาจจะต้องระวังในเรื่องเกี่ยวกับความเจ็บป่วย ปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพกันด้วย และในวันที่ 18 สิงหาคมอีกเช่นกัน ดาวอังคารนะคะ ดาวเจ้าเรือนลาภะจะย้ายเข้าสู่ราศีกันในภพสุภะ ก็นับว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาของคุณก็ว่าได้นะคะ ชีวิตของคุณกำลังจะได้เปลี่ยนไปในสู่สิ่งที่ดีกว่า เพราะว่าดาวอังคารกำลังจะย้ายออกจากภพมรณะนะคะ พลังงานของดาวอังคารก็จะส่งผลให้คุณมีความขยันขันแข็ง คุณจะมีความกระตือรือร้นที่มากขึ้น และที่สำคัญนะคะก็คือดาวอังคารเดิมเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะดาวแห่งโชคลาภความสำเร็จของคุณ เมื่อมาโคจรอยู่ในภพสุภะนะคะ แล้วก็ได้ตำแหน่งทางดวงดาวเป็นมหาจักรด้วย ก็ย่อมส่งผลไปในทางที่ดีเกี่ยวกับในเรื่องของโชคลาภลาภลอย ที่จะมีเข้ามาสู่ชาวราศีมังกรมากขึ้น และพอหลังวันที่ 18 สิงหาคมเป็นต้นไป บางทีมันจะมีเรื่องให้คุณต้องเหนื่อยกายเหนื่อยใจนะคะ แต่ยังไงคุณก็จะมีความเจริญรุ่งเรือง มีความสำเร็จเข้ามาพร้อมๆกัน และในวันที่ 27 สิงหาคม ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการงานนะคะ ก็จะถอยหลังออกจากภพมรณะ กลับไปเป็นราชาโชคนะคะ ในราศีกรกฎอีกครั้ง หากใครนะคะที่รู้สึกว่าการงานที่ทำอยู่มันติดขัดมีปัญหามีอุปสรรคมากมาย ยังไงก็ขอให้คุณอดทนต่อสู้ไปก่อนนะคะ พอในช่วงปลายเดือนเป็นต้นไปการงานธุรกิจของคุณก็จะกลับมาอยู่ในจุดที่ราบรื่น คุณจะมีความก้าวหน้ามีความสำเร็จเข้ามาอีกครั้ง มาดูในด้านการงานกันนะคะ ช่วงต้นเดือนกลางเดือนนะคะ ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการงานก็ยังโคจรถอยหลังอยู่ในภพมรณะ ก็ย่อมส่งผลกระทบนะคะทำให้การงานธุรกิจต่างๆ อาจจะหยุดชะงักหรือว่ามีความล่าช้า มีความติดขัดบางประการบ้าง และอะไรก็ตามที่คุณกำลังรับผิดชอบอยู่ก็อาจจะมีเรื่องของความล่าช้าออกไป และยังไงคุณก็ต้องระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยเพราะการทำงาน หรือบางทีคุณอาจจะรู้สึกเบื่องานที่ทำก็ได้นะคะ เหมือนคนที่ขาดพลังกายพลังใจก็ได้ และหลายคนจะเกิดความเปลี่ยนแปลงในงานที่ทำ แต่พอในช่วงปลายเดือนสิงหาคมไปนะคะ ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณจะย้ายออกจากภพมรณะ ก็จะส่งผลดีนะคะ คุณจะได้รับความช่วยเหลือจะได้รับการสนับสนุนในงานที่ทำมากขึ้น และถ้าหากคุณนะคะรู้สึกว่ามันลำบากมันเดือดร้อน ก็จะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาช่วยให้คุณผ่านพ้นไปได้ ส่วนคนค้าขายคนทำธุรกิจก็จะเริ่มกลับมาค้าขายดีขึ้น ดูในด้านการเงินและโชคลาภกันนะคะ ช่วงนี้ดาวเสาร์ดาวประจำตัวของคุณก็ไปโคจรถอยหลังอยู่ในเรือนการเงิน ก็แปลว่าช่วงนี้คุณจะมีความคิดมากคิดเยอะ มีความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการหาเงินหาทองและการหารายได้มากเป็นพิเศษ และการที่ดาวศุกร์ดาวตัวแทนการเงินนะคะ ก็โคจรอยู่ในภพมรณะด้วย ก็อาจจะส่งผลให้มีภาระค่าใช้จ่ายเข้ามามากขึ้น แต่พอหลังวันที่ 18 สิงหาคมเป็นต้นไป ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนลาภะจะย้ายเข้าสู่ภพสุภานะคะ ก็จะเป็นจังหวะที่คุณจะมีโชค มีลาภ มีเงินเข้ามามากขึ้น บางคนนะคะจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากครอบครัว หลายคนจะได้เงินได้โชคเข้ามาแบบไม่คาดฝัน การเงินการทองจะกลับมามีสภาพคล่องมากขึ้น ช่วงปลายเดือนสิงหาคมนะคะ เมื่อดาวศุกร์ได้ย้ายออกจากราศีสิงห์นะคะ ก็คือย้ายออกจากภพมรณะ จะทำให้มีโอกาสในการหาเงินหาทองได้ง่ายขึ้น คนที่ค้าขายคนทำธุรกิจช่วงปลายเดือนจะหาเงินได้เยอะขึ้นด้วย แต่ว่าในช่วงต้นเดือนกลางเดือน ชาวราศีมังกรคุณก็ต้องมีการวางแผน พยายามบริหารจัดการการเงินและค่าใช้จ่ายให้ดีนะคะ จะได้ไม่ติดขัดมากนัก มาดูในด้านความรักนะคะของชาวลัคนาราศีมังกร ช่วงต้นเดือนกลางเดือนดาวศุกร์ดาวตัวแทนความรักนะคะ ยังอยู่ในภพมรณะ ก็ถือว่าบรรยากาศทางความรักนะคะ อาจจะยังมีความคิดเห็นที่ขัดแย้งกัน หลายคู่อาจจะมีปากเสียงทะเลาะกันได้ง่าย และบางคู่นะคะ คุณอาจจะเจ็บป่วยไม่สบาย หรือมีเหตุให้ต้องอยู่ไกลกันก็ได้ ส่วนคนโสดช่วงนี้ทั้งดาวศุกร์ดาวเสาร์ก็โคจรถอยหลัง หากคิดจะไปรักใครชอบใครก็ขอให้อดทนรอไว้ก่อนนะคะ อาจจะยังไม่เจอคนที่ใช่สำหรับเรา หรืออาจจะมีโอกาสผิดหวังสูงในเรื่องของความรักก็ได้ จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีมังกร ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ